พอรู้ว่า Facebook มีไลฟ์สด หนูก็เลยคิดได้เลยว่าหนูต้องย้ายมา Facebook ไลฟ์สดจะสามารถทำให้ลูกค้าเห็นตัวตนหนูจริงๆได้
อืม
หนูพยายามสร้างตัวตนมาหกปี
หกปีเลยเหรอ
หนูไลฟ์วันละสามชั่วโมงทุกวันคุยคนเดียว
โอ้โห
คุยกับเจ้าที่
กูว่ากูว่าคิดไม่ออกเลยแค่สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีถ้าไม่มีใครดูนี่กูก็นอยแล้วนะ
ค่ะ พอทำแบรนด์ปุ๊บก็ไปเดินขายอะค่ะ คือแบบไปตามร้านต่างๆ
ครับ
บางบางร้านก็แบบ โอ๊ยไม่เอา
KoBoyKrush ร่วมกับสุดเก้าเสนอบุกรังไล โอ้โห ฝนฝนโอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
อ่าขอต้อนรับเข้าสู่รายการบุกรังไลฟ์ฮะออกซี่
KoBoyKrush ครับผมถามจริงนะเสียงมึงไปเอามาจากไหนมึงตะโกนนะกูแสบหูอยู่แล้วทำของมึงมาสี่ห้าเทปแล้วหูนี่กูข้างเนี่ยกูไปหมดแล้วไอ้ออก
อ่า คือผมเป็นคนเสียงใหญ่ผมพูดดังฟังชัด
อ๋อเหรอ เหรอ
อ่า
แล้ววันนี้คุณพาผมมาที่ไหนเนี่ย
นี่ครับคุณผู้ชม
อ่า
เราพามานะฮะบ้านนักไลฟ์มือทองเขาขายสารพัดสารเพทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวการทำงานเนี่ยกูบอกกี่ครั้งกี่คนแล้วออกให้เช็คก่อนว่าเขาขายอะไรบ้างอย่าเอาซีซัวเอาที่แบบเป็นหลักๆเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เขา
อ่า คือหลักๆที่เคยเห็นเนี่ยเป็นอ c เซสซอรี่ต่างๆอ่าการคอมพิวเตอร์สายแพรอะไรเนี่ยไม่ใช่
พวกเมาส์คีย์บอร์ดจอคอมพิวเตอร์อะไรไง ไม่รู้ไม่รู้ก็ accessory ไง
อ c เซสซอรี่เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายเพจเขามีคนติดตามกว่าหนึ่งล้านคน
โอ้โห
เพจเขาชื่อเมียป่วนผัวกวนตีนครับ
โอเคเลิกกันไอ้เหี้ยมีมีผัวแล้วดิกลับดีกว่าทีหลังมาหาโสดๆมามั่งดีค่ะอ๋อเทปหนูเล็กมึงก็เอามาอยู่แล้ว
อีกเพจหนึ่ง
เออ
ชื่อเขาเพิ่งเปิดเพจใหม่เพจชื่อว่าจียีนครับจี
เออ
เจจีน
ยีน
ขายยีน
ค่ะพี่ เจจีน
เอา
อ๋อเจจีน
เอาไป
อ๋อนี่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 น้อง
นี่นี่
สวัสดีค่ะ
จอยสวัสดีค่ะวันนี้น้องจอยทำอะไรอยู่คะ
เอาอยู่นี่
อ้าวสวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ไม่ไม่ไม่ยืนน้องจอยยืนยืนอยู่ลูกยืนโอ้ย
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวตีตายเลยเอาเอาอีกแล้ว
ออก ออก น่ารักมาก
Nice to meet you ครับโอ้โห
นี่ คุณออกคุณออกโอ้ยไม่ได้ น้องจอยแล้วเมื่อกี้ทำอะไรอยู่
อ๋อไลฟ์สดนี่ค่ะขายรถขับรถไปตามผัวผัวไม่กลับบ้านมาสามวันค่ะ
เฮ้ย
คุณสวยขนาดนี้ผัวยังไม่กลับเลยเหรอ
เอาผัวไม่กลับบ้านผัว
พิจารณาตัวเองนะจอยพิจารณาตัวเองนะจอยนะพิจารณาตัว
บ้านผัว
เดี๋ยว
เองด้วยแล้วนะ
เดี๋ยวแล้ว
พ่อหนูก็จะมีเพิ่ม
แล้วนี่ยังไงเนี่ย
อ่ะ
แล้วที่เออเนี่ยทำ
โกบอย
อ่ะขายโบด้วยค่ะพอดีลูกค้าร้านหนูจะเยอะ
อะไรเนี่ย เหรอ หนักไหมจอยหนักไหม
ไม่หนักอาการหนู
ไม่ปัญญามึงอะหนักไหม
อาการหนักอาการหนูว่าหนักค่ะ
อาการหนักมากเลยนะอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อืม
จะสามสิบเจ็ดแล้วค่ะ
บ้านึกว่าไม่ถึงสามสิบ
อ่าหน้าสิบแปด
ปกติเนี่ยน้องจอยจะไลฟ์อยู่หน้าบ้านเหรอไม่เมื่อยใจห่าเลยร้อนก็ร้อน
โอ้โหหนูไล่ทั้งบ้านวันวันดีคืนดีหนูปีนต้นไม้ขึ้นไปไล่ด้วย
จริงอะ
อันนี้เรื่องจริง ออกกำลังกายยามเช้าจ้า สองร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นทัก inbox นะคะ คือก่อนหน้านี้ตอนไลฟ์เปิดผับเต้นคนดูเป็นหมื่น
โอ้
เออ
เลเซอร์มาเหมือนอยู่ในผับ
โห
คุณจอยฮะมี
ค่ะ
เอฟ ซี ถามมาว่าวันนี้ทำบุญบ้านเหรอครับ
ค่ะ
นิมนต์พระมาด้วย
เอออี
<laughs>
โกบอยผมผมสงสัยนิดนึง
ทำบุญนะ
อันเนี้ยคือเขาไลฟ์คนเป็นพัน โกดังเขาอยู่ไหน
คือหนูจะมีสต็อกเก็บของมีแผนกแพ็คแผนกรับออเดอร์
ครับ อ่า
คือหนูเป็นหน้าที่คือไลฟ์ขายอย่างเดียว
อ่า
แผนกแพ็คเนี่ยคืออยู่อีกที่หนึ่ง
อ่าใช่ แล้วก็จะมีแอดมินรับออเดอร์
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อื
เป็น
อืม
มโอเคนี่นี่นี่มุมนี้ผมจำได้มุมนี้ก็เคยไลฟ์ขายของด้วยใช่ป่ะ
ทีม ใช่อาบน้ำเลยค่ะตรงนี้ใส่ผ้าถุงอาบน้ำเลยจ้ะ
เออใช่ผมเป็น บ้านแม่งแบบ
เหมือนบ้านในฝันน่ะ
มันมันจำลองเหมือนกับเป็นบ้านแบบแนวแนวแบบพวกคนโรมันเออ
เนี่ยโรมันแบบฝรั่งอ่ะเออแบบยุโรปอ่ะ
บอกพวกมีตังค์พวกอะไรเงี้ยวันดีคืนดีก็แบบว่าจะมีชาแบบแล้วก็มีขนมแบบเป็นชั้นชั้นชั้นหยิบมากินนะ
เออ เออ
ไอ้เหี้ยมันได้ feel นะ
นะ
โอ้โห เนี่ยผม
โอ้บ้านสวยอ่ะ
จอกโกบอยชอบแบบเนี้ย
ค่ะ
ทรงแบบเนี้ยทรงสีเทาๆแล้วดูดิเขาสไตล์ดูโอ้โหไอ้นี่ซื้อมาเท่าไหร่นะ
อันนี้น่าจะหมื่นกว่ามั้งคะ
บ้าไม่ใช่เป็นแสนเหรอ
จำไม่ผิด ไม่ไม่ถึง
เหรอแต่เช็ดหน่อยนะฝุ่นนะฝุ่นฝุ่นคุณเช็ดหน่อยนะคุณจอย
<laughs> ก็บอยแหม
ฝุ่นเยอะมากเลยนะ
ไลฟ์สดไงไม่มีเวลา
เหรอ ก้าวมาเป็นแม่ค้าเต็มตัวที่เราซื้อของมาขายจริงๆอ่ะ
ค่ะ
อย่างแรกเป็นอะไร
ตอนแรกหนูขายในมหาลัย คือเอากระเป๋าแฟชั่นไปขายเพื่อน
อืม
ตอนนั้นเหมือนเราแบบขายไม่ได้หวังที่ตั้งตัวหรืออะไรเงี้ย ขายเป็นแบบค่าขนมค่าอะไรเงี้ย
อืม
ค่าเสื้อผ้าช้อปปิ้งของเราอะไรเงี้ย
แปลว่าก็ การขายก็มันก็ไม่ได้ต้องจัดสรรเวลาอะไรมากมายก็เป็นเหมือนกับเอ่อรายได้เสริม
ค่ะ ใช่ใช่ รายได้เสริมตอนเรียนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยไหม
ก่อนที่หนูอ่ะจะมาเป็นแม่ค้าออนไลน์เต็มตัว หนูลองมาหลายอาชีพแล้วโก
อืม อ่ะอาชีพอะไรบ้าง
เป็นพนักงานบริษัท แต่หนูรู้สึกว่ามันมันไม่สามารถรวยได้แบบจริงๆจังๆอ่ะ มันกินพนักงานเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยแบบหมื่นห้าสองหมื่นเต็มที่ทำ โอ อาร์ สามหมื่นหนูให้
อืม
หนูเลยลาออก
อืม
จากงานประจำ ออกจากนู่นก็เป็นพริตตี้
พิตตี้นี่คือใครบังคับหรือ
แต่ไม่เป็นเอ็มซีนะ พริตตี้คือไม่โฟน
ไม่เป็นดนตรี ก็ไปยืนแถวตาม
ยืนเฉยๆไงคะยืนแบบ
ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยเหรออ๋อ
อาใช่แล้วยืนตั้งแต่แบบห้างเปิดยันห้างห้างปิด คือห้ามนั่ง นั่งได้เฉพาะไปเข้าห้องน้ำหรือกินข้าว
เหรอ
ใช่ แล้วหนูนั่งรถไปทำถึงขอนแก่นนะ คนเดียวครึ่งเดือนคือเป็นงานเหมายาว
อือหือ
หกเดือนก็เจอแฟน ก็แต่งงาน พอแต่งเสร็จเขาก็ไม่อยากให้ทำพริตตี้แล้วอะค่ะ
ก็เป็นผมผมก็ไม่ค่อยชอบ
อ่าใช่เขาก็ไม่ให้ทำ เขาก็ให้เราออกแล้วก็ให้เงินเดือน
อืม
แต่ด้วยที่เราอะอยากเป็นผู้หญิงมีค่าไง เราอยากหาเงินด้วยตัวเอง เพราะว่าเรารู้สึกว่าการหาเงินด้วยตัวเองแล้วมันดูแบบ
อืม
มันดูแบบ มันดูดี มันดูมีค่ามากนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ขอเปิดร้าน ถ้าไม่ให้เราทำงานต้องเปิดร้านให้เรานะ
อืม
เขาก็เลยเปิดร้านให้ที่เมเจอร์ไม่เป็น
คุณอยู่นิ่งไม่เป็นอ่ะ
หนูก็ไปเช่าร้านเปิดขายเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
โซนไหนโซนตลาดนัดหรือในเมเจอร์
หนู หนูขายเป็นตู้กระจกเลย ไม่ได้ตลาดนัด
อืม
ตรงอเวนิวอะค่ะ
อ่าฮะอะไรที่มันทำให้ต้องปรับเปลี่ยนเป็นแม่ค้าออนไลน์
อ่า โอ้โห เยอะมากโก ก็คือพอปิดร้านแล้วใช่ไหม
อืม
หนูท้อง
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าอาชีพเดียวที่คนท้องทำได้ ก็แม่ค้าออนไลน์
อืม
สินค้าชิ้นแรกที่เอามาขายคือกูต้าอะไรเงี้ย ที่ซึ่งรับมาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ยังไม่ทำแบรนด์ตัวเองนะคะ ค่ะ ก็ขายขายขายไปเรื่อยๆ จนแบบเราคิดในใจว่า เราต้องไปได้ไกลกว่านี้
โอ้โห
เราจะแค่รับมาขายไม่ได้
เออ
เราจะต้องมีแบรนด์เป็นของตัวเอง
ครับ
ก็เลยเก็บเงิน เก็บเงินจากการขายของเราเนี่ยค่ะ
อืม
สร้างแบรนด์ ทำแบรนด์แต่ตอนนั้นเป็นเล็กๆ
คุณคิดการใหญ่เกินไปเปล่าวะ
ไม่ค่ะ หนู หนู หนูมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง เพราะหนูมีความฝันตั้งแต่เด็กว่าหนูอยากมีบ้านหลังใหญ่
โอ้อืม
มันเลยตอกย้ำให้หนูว่าหนูต้องไปได้ไกลกว่านี้ ได้ไกลกว่านี้
อืม
หนูก็เลยพลิกตัวเองมาทำแบรนด์ แต่เป็น
อืม
หุ้นกับเพื่อนนะคะ
ครับ
แต่ตอนนั้นลงเงินกันไม่เยอะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำใหญ่โต
อือฮึ
เราทำมาเพื่อขายปลีก
ครับ
แต่พอทำขายปลีกปุ๊บ เราเริ่มที่อยากจะมีตัวแทนจำหน่ายแต่มัน
อือฮึ
มันยากมากค่ะเพราะเราไม่มีชื่อเสียง
อือฮึ ครับ
มีไม่มีเงินทุนในการทำการตลาดออกรายการอะไรมากมายอะค่ะ
อืม อืม
พอทำแบรนด์ปุ๊บ ตัวแทนก็ไม่ค่อยมี หนูก็ไปเดินขายอะค่ะ คือแบบไปตามร้านต่างๆ
ครับ
บาง บางร้านก็แบบ โอ๊ย ไม่เอา อะไรอย่างเงี้ย
วีนอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ไม่เอา อะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนเขายุ่ง เขาเหนื่อย หรืออะไรเงี้ย แล้วเราเข้าไปอะ
อืมอืม
ทำไมเราต้องเอาของคุณไปขายอะ
อืม
แบรนด์คุณก็ไม่เป็นที่รู้จัก คุณก็ไม่ได้รู้จัก คือโดนปฏิเสธมาหลายร้านมาก จนทำให้เรารู้สึกว่าเราจะอยู่แค่นี้ไม่ได้นะ
ท้อไหม หืม
เราต้องทำให้เขาอะมารับของเราไปขาย หนูจะมาเดินขายอย่างนี้ไม่ได้
อืม
หนูต้องทำให้แบบตัวเองอะดังขึ้นมาเพื่อให้แบรนด์หนูเป็นที่รู้จัก
อืม อืม
เพื่อให้ตัวแทนจำหน่ายมาเปิดบิลเลือบและไปขาย ทำทุกอย่าง อัดคลิป แต่ตอนนั้นน่ะยังค้นหาตัวเองไม่เจอ
ครับ
ทำไมไม่มีคนดู
อืม
ทำไมแบบลงคลิปไปแล้วแบบยอดวิวใน ไอ จี มันน้อย แล้วทำไมขายของก็ยังไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย พอรู้ว่า Facebook มีไลฟ์สด หนูก็เลยคิดได้เลยว่าหนูต้องย้ายมา Facebook ไลฟ์สดจะสามารถทำให้ลูกค้าเห็นตัวตนหนูจริงๆได้
อืม
มากกว่าคลิป พอหนูมาไลฟ์สดปุ๊บ หนูก็จะไปดูคนที่เขาดังอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
เน็ตไอดอลที่เขาดังๆว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะ ทำไมเขาถึงดัง ทำไมคนถึงดูเขาเยอะ
ครับ
หนูก็มาทำแจกของประมูล
อืม อืม โอ้
แต่งหน้า
อืม
คือทำทุกอย่าง
ได้ผลไหม
คนดูสองคน แฟนหนูกับเพื่อน
เออ
บางวันไม่มีคนดูเลย
เอ้า
ถ้าแฟนไม่ว่างเพื่อนว่างก็
ตอนนั้นคนติดตามเท่าไหร่ในในเฟซบุ๊ก
ร้อยกว่าคนแต่หนูอะไม่เคยท้อเลย
โอ้โห
หนูไลฟ์วันละสามชั่วโมงทุกวัน คุยคนเดียว
โอ้โห
คุยกับเจ้าที่
กูว่ากูว่าคิดไม่ออกเลยผมคิดไม่ออกเลยว่าแค่สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีถ้าไม่มีใครดูนี่กูก็นอยแล้วนะ
ค่ะ คือหนูไม่โฟกัสยอดคนดูเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปโฟกัสจะทำให้เราหน่อย
อืม
จิตตกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มีคนดู คือเมื่อสามปีที่แล้วอะหนูลุกขึ้นมาไลฟ์สดขายเสื้อผ้าแล้วเต้น เต้นสามชั่วโมง
โอ้โห
ขายเสื้อผ้าแค่สามแบบ นอกนั้นเต้นหมดเลย
ฮะ เหรอ
เปิดผับมีไฟเลเซอร์ คือเหมือนอยู่ในผับค่ะ แล้วเต้นเต้นใส่แว่น
อ่าฮะ
แล้วหนูก็จะมีสโลแกนของสินค้าทุกอย่าง เช่นแบบแว่นอาวันนี้แม่เอาแว่นตากันแดดกันลมไม่กันส้นตีนมาขายแล้วนะลูก เจอส้นตีนแตกยันเบ้าตาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ต่อให้ใส่แว่นเคาน์เตอร์แบรนด์ก็ไม่กันตีนนะคะ ไม่เชื่อลองใส่แล้วให้ผัวกระทืบ
อ่า อ่า
แค่ประมาณสามวันนะโหแบบ
อืม
ยอดจากหลักหลักสิบหลักร้อยเพิ่มเป็นหลักพันหลักหมื่น แล้วหนูไม่ได้ปรึกษาใครด้วย เพราะหนูคิดว่าการกูตั้งใจขายมาเนี่ยตลอดหกปีนะคะ
อืม อืม หกปีเลยเหรอ
หกปีหนูสร้างหนูพยายามสร้างตัวตนมาหกปี
โอ้โห
หนูเป็นแม่ค้าออนไลน์มาจะเก้าปีแล้วค่ะรวมๆตอนนี้นะ
โอ้โห
ตั้งแต่รวมตั้งแต่ ไอ จี อะค่ะหนูใช้เวลาสร้างตัวตนหกปีแต่ไม่เคยท้อเลย
อืม
เปลี่ยนเทคนิคทุกอย่างหนูคิดว่าการที่หนูมาขายเหมือนคนอื่นอ่ะก็ไม่ดังเหมือนคนอื่น
อืม
การที่หนูแบบตั้งใจขายก็ไม่มีคนซื้อฉะนั้นไม่ต้องตั้งใจขายไม่ซื้อไม่เป็นไร
อืม
เปิดเพลงแล้วเต้นอย่างเดียวไม่สนใจลูกค้าเลยค่ะ
อืมเริ่มอ่าค้นพบตัวเองแล้ว
ค่ะ
ค้นพบเทคนิคตัวเองแล้วไลฟ์เต้นพูดใส่แว่นแซวกับเขา
ค่ะ ค่ะ
เทคนิคที่แบบว่า ของน้องจอยจริงที่เอามาใช้จริงๆแล้วมันได้ผลน่ะที่ประสบความสำเร็จทุกวันเนี่ยคือน้องจอยเป็นลักษณะแบบไหน
ค่ะ ค่ะ คือเป็นตัวของตัวเองค่ะโก
ครับ
คือปัจจุบันเนี้ยโซเชียลอะปัจจุบันนะคะมันมีแบบทั้งเศรษฐกิจทั้งคนตกงานนู่นนี่นั่นอะ
ครับ
คนก็อยากแบบผ่อนคลายอยากบันเทิงหนูก็มองว่าการที่เราอะสร้างความสนุกเสียงหัวเราะให้เขาอะ
อ่าฮะ อืม ครับ
เขาน่าจะ happy
อืม
แล้วก็พอเขา happy เขาชอบนั่นก็แหละเป็นการตัดสินใจที่จะซื้อของของเรา
อืม
แล้วหนูอะอย่างที่บอกว่าหนูอะเป็นแม่ค้าฉะนั้นสิ่งแรกที่หนูอะยึดที่สุดคือความจริงใจ
ครับ อืมอืมอืมจริงใจ
สินค้าที่หนูขายทุกอย่างคือหนูต้องใช้จริง
ครับวันหนึ่งเราไลฟ์กี่รอบ
ค่ะ โอ้โหนี่ก็เจ็ดโมงครึ่งอะโก
บ้าใครจะมาตื่นมาดูคุณนะ
เจ็ดโมงครึ่งสี่ชั่วโมงแล้วบางทีมาแบบเช้ากลางวันเย็นจนลูกเพจบอกแม่หนูเจอแม่มากกว่าเจอผัวตัวเองอย่างเงี้ยทุกวันนี้
<laughs> แล้วไลฟ์
คือจะเรียกหนูว่าแม่
แล้วไลฟ์ไลฟ์ครั้งหนึ่งคนดู
ค่ะ
real time อยู่ประมาณเท่าไหร่
อันเนี้ยต้องบอกก่อนเป็นเพจใหม่ เจ จี นะคะ
ครับ
คือล่าสุด สองพัน กว่า
อืม
ค่ะที่เต้นหนูจะมีเต้นคือหนูชอบ
ที่เต้นเหรอ
entertain เขาให้หนูห้าร้อยลูกเพจหนูเต้นตายเลยเต้นเหมือน
เหรอ
ห้าพัน แต่ซื้อยามัน สองพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้คุณห้าร้อยเขามีจ้างคุณเต้นด้วยเหรอ
ใช่ลูกเพจบอกว่าอ่ะแม่วันนี้หนูเหมานะหนูเหมาหนูให้แม่ห้าร้อยแม่เต้นให้หนูเพลงหนึ่งจัดให้ลูกเต้นแบบไม่หยุดเลยค่ะ
<laughs> เงินอำนาจเงินมันทำให้คุณเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้จริงเหรอ
ใช่ ให้หนูสองร้อยหนูเต้นเหมือนสองหมื่นโก
<laughs> อ่ะวันนี้ขออนุญาตดูไลฟ์หน่อย
ได้ค่ะ
ขอไปดูนิดนึงวันนี้เวลาไลฟ์ใช้แคปชั่นอะไร
แคปชั่นหนูก็คิดสดๆเลยแคปชั่นส่วนมากหนูจะล่อแหลมนิดนึง
เหรอ อ่านี่คือเทคนิคมันถือว่าเป็นเทคนิคป่ะ
ล่อแหลม ใช่ใช่เทคนิคบางทีหนูก็แบบแข่งเรือหางยาวแต่จริงไม่มีหรอกคนก็มาดูอะไรวะแข่งเรือหางยาวคือแคปชั่นหนูก็ไม่ได้ตรง
เธอคิดว่าเธอรั่วไหม
มากอีกนิดนึงหนูศรีธัญญา
เหรอ
เนี่ยลูกเพจไล่หนูกินยาทุกวัน
นี่เขากำลังจะไลฟ์สดกัน
พูดกันเบาๆเขากำลังไลฟ์สดอยู่
อ๋อเหรอ อ๋อ นี่
นี่
เขากำลังจะไลฟ์สดอยู่
เออ ดูดิกูว่ามันบ้า
หมายถึงหมายถึงเขาเหรอ
คนดีๆเขาจะ มึงอะ เอามาอย่าโยนงี้ดิว่าคุณไม่มีพ็อปอะไรไงน้องจอยทำไมหนูต้องใส่ไอ้เหี้ย
ค่ะ
เออ
เหมือนคนแบบ คอ
ภาพนี้เปลี่ยนเลยนะ
เราต้องต้องค่อยๆหันเลยนะขา คืออะไรทำไมคุณต้องใส่ขนาดนั้นนะ
อ๋อลูกค้าร้านหนูอะค่ะกันปัญหาแบบลูกค้าแบบใส่ที่คาดผมขอดูโบค่ะ
อ่า
พอใส่โบสีแดงขอดูที่คาดผมชมพูค่ะพอใส่ที่คาดผมชมพูขอดูโบสีเหลืองค่ะอาใส่แม่งหมดเลยค่ะแล้วแคปไปหมดเลยค่ะ
วันนี้วันนี้ขึ้นแคปชั่นอะไรเนี่ย
วันนี้จะขึ้นแคปชั่นว่าม้าลายหลุดจากซาฟารีเวิลด์ค่ะ
อ๋อ มาลาย
ไม่เกี่ยว
มาลาย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้ต้องทำอะไรเนี่ย
ยินดีต้อนรับนะคะโกบอยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โกบอยต้องเต้นก่อนเต้นเรียกแขกเออเออเออ
เจ็ดร้อยแล้วโอ้โหโหดมาก
ใครมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าอ่านชื่อกลุ่มด้วยนะคะ
คือตอนนี้นะ แป๊บเดียวนะไม่ถึงนาทีนะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะ
แม่ลงกลุ่มแล้วกลุ่มคนตาบอด
ขอบคุณค่ะเขาได้ยินเสียงเขาก็รู้แล้วว่าสวยอะค่ะนะ โบที่คาดผมแว่นตากันแดดกันลมไม่กันสตีนนะคะจะสตีนแตกยันเบ้าตา
อืม
แคปหมดนี่แล้วส่ง inbox แต่ถ้าไม่บอกว่าเอาอะไรกูรวมยอดทั้งหัวทั้งตัวเลยค่ะประมาณ แปดหมื่นนะคะโอเคปะมีคนบอกว่าเอาโกบอยติดกิฟต์
อืม ได้เลย
ติดยังไงอะเอาที่คาดผมไปได้ไหมโกบอย
นี่ หน้าหมดนี้ อรชรเชิญยิ้ม
เออใช่กูว่ากูเหมือนใครนี่ กูว่าหน้ากูเหมือนอรชร เราจะรู้ได้ไงว่าออเดอร์เข้าคุณแล้วอะ
ค่ะ ลูกค้าจะทักมาใน inbox ค่ะโกบอยแล้วก็จะมีแอดมินรอรับออเดอร์
อ๋อ
แล้วก็จะมีแผนกแพ็คของเพจหนูจะมีโปรแล้วแต่กูทุกวันก็คือแล้วแต่กูจะจัดนะคะอ่าก็คือห้ามดราม่าวันนี้เดี๋ยวจัดโปรพิเศษให้ค่าส่งเหมาเหมาสามสิบเก้าบาทจ้ะ
อืม อืม
วันนี้ซื้อกี่ชิ้นก็สามสิบเก้าบาทพี่บอยแต่งหน้าหน่อยพี่โกบอยแต่งหน้าหน่อยเอาจริงดิใครอยากเห็นโกบอยแต่งหน้ากดหนึ่ง
กดกดหนึ่ง นะหัวใจรัวๆมา
กดหนึ่งรัวๆมาใครอยากเห็นโกบอยแต่งหน้า
กดหนึ่งกูจังเลยนี่แต่ละคน
อ่าขอโทษนะคะ
อ่าอัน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 นั้นนั้นหัวละหัวละ
อ้าว เอาไม่ใช่หรอคะอ๋อขอโทษจ้ะ
อีจอยนั่นหัวละ
โกบอยเดี๋ยวข้ามขั้นเลยนะคะทาลิปเลยค่ะโกบอย
ครับ
ลิปอันนี้นะบอกเลยติดทนมากไม่ติดฟันไม่ติดแก้วไม่ติดหลอดล่าสุดลูกค้ารีวิวมาไม่ติดปากแล้วค่ะนะสวยมากค่ะ
ได้อยู่
อืมโกบอยทาลิปอย่างนี้หนูจะขายได้ไหมวันนี้
ไม่รู้
เป็นไง
อีออกมึงมาดูกูนี่ทำงานมึงมาช่วยกูทำงานหน่อย
สวยจ้าเต็มนะเดี๋ยวกูแงะไปส่งไปอันเดียว
ออกออกออกแก้มแก้มมึงมอง
อ่า ลูกค้าเอาอะไรบอก
ออก
เห็นไหม
หน้ากูเหมือนปลาเก๋าเลยอีออก เหี้ยเหมือนว่า
สวย
เหมือนคนโดนแบบว่ามีคนแทะแก้มกูไปแดกแล้วดูดิ
อ่ะใครอยากเห็นแม่เต้นกดเก้าค่ะกดแชร์แล้วกดเก้ามาเยอะๆเดี๋ยวเต้นโชว์
เดี๋ยว เออมันคือทำไมต้องกดเก้าแม่คืออะไรตัว
ต้องถามแบบความคิดเห็นลูกค้าไงคะว่าแบบเอออยากให้เต้นไหมอยากอยากรู้อย่างนี้ไหม
โอ้ดูกดดูกันรัวเลยนะกดเก้านะ
กดเก้ามาค่ะเดี๋ยวจะเต้นให้ดูนะคะโกบอยเดินเข้าผับหน่อยมาโกบอยพร้อมไหมคะเดี๋ยวหนูจะสอนเดินเข้าผับเอาปะ
ได้เลย
เฮ้ยเวลาเดินเข้าผับถ้าเดินอย่างนี้คนไม่มองนะลูกต้องเดินอย่างนี้ลูก
อ๋อ โอ้โหแม่งเออเออ
อ่าเดินอย่างนี้นะคะ
คือพร้อม
คนไม่มองนี่คือแบบโอ้โห นี่เดินอย่างนี้ลูก
เฮ้ยจอยจอย
อ่าจ๋า
ข้างหน้าว่าแซบนะข้างหลังแม่งแซบกว่าเยอะเลยว่ะ
ตูดลายนิดนึงนะคะ
เออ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 
ไป โกบอยเอาละค่ะมาค่ะเดินเข้าผับค่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ก็ โกบอยเต้นแรงกว่ากูอีกอะมึง
ถ้ากูทำมาหากินแบบมึงได้กูก็เอาไอ้จอยกูถ้ากูทำแบบนี้แล้วกูมีบ้านยังกับคฤหาสน์กูก็ทำกูยอม
อ้าว
หนูบอกกับ เอฟ ซี หน่อย คนที่ดูรายการนี้อยู่บอกว่าเรื่องของการทำมาหากินอย่าท้ออย่างที่หนูบอกกบอยไปว่าหนูมีเป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ
หนูทำอะไรแล้วแล้วก็แล้วแต่หนูจะต้องบอกว่าหนูสามารถทำได้ดีกว่านี้
ค่ะ
อา
ค่ะ
ทุกวันนี้จอยประสบความสำเร็จได้จอยมีบ้านหลังใหญ่มีรถมีนู่นมีนี่ได้ก็เพราะความมุ่งมั่นและความอุตสาหะความพยายามของหนู
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อยากฝากแม่ค้าออนไลน์ทุกคนที่ไลฟ์สดขายของนะคะ
บอกเลย
ไม่ว่าจะขายอะไรก็ตาม
ครับ
อย่าท้อ แล้วก็ต้องสู้ให้มากๆ จอยอ่ะเคยมีคนดูแค่สองคนบางวันไม่มีเลยนะคะ
อืม
แต่จอยไม่เคยท้อ จอยไม่เคยโฟกัสคนดูค่ะ แต่จอยโฟกัสสิ่งที่จอยอยากจะทำ อยากจะสื่อ แล้วก็ความสำเร็จของจอยที่จอยตั้งใจไว้แค่นั้นพอ แล้วทำอะไรก็ตามต้องสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำวันนี้ พรุ่งนี้ไม่ทำแล้วหรือทำไปสามวันไม่สำเร็จก็ไม่ทำแล้ว
อืม
จอยไม่เคยมีวันไหนที่ท้อเลย
อืม
วันนี้ขายไม่ได้จะคิดว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจอยก็ขายได้ เดี๋ยวจอยก็ขายได้
อืม อืม
ท้อแค่พักแล้วลุกขึ้นมาทำใหม่ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากเลยนะคะ สำหรับวันนี้ใครที่สู้มายังไม่เท่าจอยอ่ะหกปีอ่ะ
อืม
คุณอย่าท้อค่ะ เพราะจอยใช้เวลาหกปีกว่าจะมายืนจุดนี้ได้
โห อืมแล้ววันนี้นะครับรายการบุกรังไลฟ์นะได้แนวแรงบันดาลใจจากการทำมาหากินในโลกออนไลน์
ครับ
รู้สึกดีอ่ะรู้สึกว่าหกปีเนี่ยมันเป็นการวัดผลของเขานะกว่าเขาจะมีบ้านหลังใหญ่ประสบความสำเร็จได้เนี่ยไม่
ใช่ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเขาฝ่าฟันอะไรมานะ
ไม่ใช่เรื่องง่าย ครับ
บางคนทำแค่ สองสาม เดือน สี่ห้า เดือนเนี่ยก็ท้อแล้วถอยแล้วไม่เอาแล้ว
ท้อ อืม
ฝ่าน้องจอยจะเป็นแบบนี้ได้เนาะหกปี
หกปีครับ
เนาะเขาไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีหน้าตาสวย
ครับ
มานั่งสวยๆอยู่บ้านเชิดๆแล้วให้สามีเลี้ยง
อืม
ไม่เลยนางพยายามทำให้ตัวเองมีคุณค่าถามจอยว่าจอยเกิดอะไรขึ้นทำไมจอยถึงต้องมาทำมาค้าค้าขาย
ครับ
ก็บอกว่าชีวิตหนูอ่ะหนูคิดว่าหนูสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ถึงจะแต่งงานกันแล้วมีครอบครัวแล้วหนูก็สามารถเป็นอีกหนึ่งแรงที่สามารถหาเงินเข้าบ้านได้
เออ ครับ
และทุกวันนี้นางก็พิสูจน์ให้เห็นแล้ว
ว่าทำได้จริง
ทำได้จริงแล้วที่จะบอกนะบ้านหลังใหญ่ๆรถรถนี่เป็นชื่อนางหมดเลยนะ
ๆ อืม
ไม่เอาเป็นชื่อผัวเลยนะ
ทำไมครับ?
ไม่รู้เหมือนกัน โอเคน้องจอยก่อนที่จะไปน้องจอยฝากเพจฝากอะไรนิดนึง
ค่ะ ค่ะมีเพจเจจีน
โอ้โห
ก็คือจะขายพวกเครื่องสำอาง กิฟต์ช็อปนะคะ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็อีก อ่า อีกเพจหนึ่งเป็นเพจเมียป่วนผัวกวนตีน เป็นจะทำคลิปเกี่ยวกับเมีย คลิปเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวขึ้นขึ้นด้านล่างให้น้องจอยด้วยเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ให้ไปกดติดตามเอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อน
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณแรงบันดาลใจดีๆ
อืม
ค่ะ
ขอคำคมหน่อย
คำคมวันนี้ครับ
ครับ
ไม่มีอะไรมากอยากให้ทุกคนสู้
ครับ
อยากให้ทุกคนท้อ เพราะว่าท้อแท้มีให้ลิงถือเท่านั้นครับ
นี่เชียบ
นะ
ไม่เอาแล้วนะเทปหน้าขอเทปอื่นน้องเอือมนะ